อ่าสวัสดีครับอ่าสำหรับนี้นะครับ ผมอ่ะก็ อันนี้คือห้องนอนผมนะ ห้องนอนผมอยู่ชั้นล่างและตอนนี้แม่ก็กำลังเอาน้องหลับอยู่นะครับ ที่ห้องนอนน้องอยู่ข้างล่าง เพราะว่าน้องเล็กอยู่ เพราะว่าห้าเดือนเอง <laughs> นะอ่าสำหรับตอนนี้นะ ก็ ดึกแล้วนะ แต่ผม หิวนะครับ ก็ ก็เลยจะมาบุกบุกอะไรครับ บุกตู้เย็น <laughs> มาดูว่าตู้เย็นจะมีอะไรให้กินบ้างนะครับ อ่า โอ้โห ตู้เย็นลก <laughs> อ่า มือน่าจะพอหยิบนะ มีโยเกิร์ตด้วย เอาโยเกิร์ต มา เดี๋ยวผมไปหยิบช้อนเลยนะท่านผู้ชม อ่ะ ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ได้ดูเวลา โอ้โห มีช้อนเด็กด้วย <laughs> ไป ไปดูกันนะว่า ผมจะเริ่มกินอะไรอย่างแรกก่อน เดี๋ยวผมต้องไปนั่งคิดก่อนนะครับท่านผู้ชม อ่า วางของก่อนนะครับ ไม่มีรอเรือด้วยนะครับ เป็นฟิวที่ตลกมาก กินอะไรก่อนดีท่านผู้ชม อืม กินนี้ก่อนก็แล้วกัน กินอันนี้ แล้วค่อยอันนี้ แล้วค่อยอันนี้ เป็น ขนมปังนะท่านผู้ชม เนี่ย มันก็คล้ายๆขนมปังสังขยาเนาะ อืม นี่ไส้ อืม เคยมีคนหิวรอบดึกไหม เคยมีคนหิวรอบดึก แล้วก็เอาข้าวมาตั้งกินอ่ะ กินยันเช้าอ่ะ ไม่มีมั้ง ใครจะมี ถ้ามีอ่ะเช้าปุ๊บหลับปั๊บ อ่ะแล้วลืมไปทีเอาเฮ้ยหนึ่งทุ่มแล้วหรือเปล่า อืม อร่อยมาก อืม อืม น้อง ขึ้นไปเดินเล่นบนห้องยายแล้วก็เดินลงมาแหละ ไอเสียงดึกดึกดึกเดินลงจากบันไดอ้าวไม่ใช่น้องเหรอเนี่ย นี่มันคุณยายเหรอเนี่ย อือหือ หวานมากอ่ะ เหมือนซาลาเปา ใครชอบกินซาลาเปาบ้าง น่าซื้อกันได้นะไออันนี้อันนี้ไม่อันนี้ผมโฆษณาให้มั้ง <laughs> อันนี้คือโฆษณาให้นะ โฆษณาใน YouTube ก็ได้ อือหือ กัดคำใหญ่เลย อืม อือหือ อืม เคย เคยมีคนนอนตีหกไหม นอนตีหกตื่นกี่โมงไหม ตื่นประมาณ ประมาณตอนแบบ เกินสายอ่ะ บ่ายอ่ะ <laughs> ตื่นบ่ายนะ ตื่นบ่ายนะ อืม มันนุ่มๆหวานๆคล้ายๆซาลาเปามาก มันไม่เหมือนก็คือขนมปังมันอะ แล้วก็ไส้มันด้วย ไส้นั้น มันจะหวานกว่าซาลาเปาปกตินะ อืม เด็กชอบไส้แบบครีมแบบหวานๆใช่ไหม อือหืออือหือ คำแบบเกินอืม อือหือ เหมือนหน้าตาผมไหม อันนี้ผมดูอย่างเนี่ยมันเหมือนหน้าตาผมได้ยังไง อันนี้คือตา อันนี้คือปาก ตาปากครบแต่ไม่มีจมูกไม่มีหูโอ้โหคนอะไรเนี่ย แถมหัวแหว่งอีกต่างหากไม่มีผมด้วย อือหือ โอ้โห แหว่งไปครึ่งหน้า หน้าแหว่งเลย อืม อันนี้ เป็นคนที่ชอบกินพวกขนมปังก็ไปซื้อกันได้อันนี้คือโฆษณา โฆษณา YouTube อ่ะแล้วกดดีก็คือ ผลดีก็คือเวลากินใช่ไหมตอนตื่นมาเวลาเราเข้าห้องน้ำ ท้องเราก็จะโล่งเลย นะ รังนก อือหือ ไม่อยากบอกถึงรังนกเลยอยากกินเลยอะ รังนกเนี่ยของโปรดผมเลยนะท่านผู้ชม รังนกช่วยก็คือทำให้หน้าเราใสขึ้น มะเขือเทศก็ด้วยนะมันมันช่วยตัวเดียวกันอะ เคยมีคนกินน้ำส้มตอนคืนไหม โอ้โหอะไรมัน อืม แซนด์วิช เฮ้ย ไม่มีบอกบำรุงอะไรด้วย <laughs> ดีนะดีมีบอกบำรุงด้วย บำรุงกระดูกให้แข็งแรงด้วยฟันเอาเฮ้ยบำรุงฟันด้วยเนี่ย <laughs> กำลังกินอยู่พอดี กินเสร็จพอดีเป๊ะ โอ้ อือน่ากินมาก อือหือโอ้โห โอ้โห น่ากินโอ้โห อือหือ กระดาษเช็ดชู่ โอ้โหกระดาษเช็ดชู่สวยมาก <laughs> โอ้ต้องจุบมือ ต้องอย่างนี้เนาะ จะได้ อืม ให้สำหรับคนที่ชอบกินโยเกิร์ต <laughs> อืม หวานอร่อย นี่คำนี้มีวุ้นด้วยคำนี้มีวุ้น อืม อืม รสชาติหวานเปรี้ยวอร่อย อือกินไม่กี่คำ เหลือนิดเดียวละ โอ้โห คำใหญ่เลย อืม มีวุ้นด้วย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา กินนินกินอันนี้ก่อนอีกคำหนึ่งก็แล้วกันนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลากินรังนกเร็วๆจะได้รีบจบคลิปเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่ามันนานแล้วเนี่ย เกินห้านาทีหกนาทีเนี่ย มันเกินมันเกินเวลาการถ่ายของผมแล้วเนี่ย โอ้โหแป๊กเลย โอ้โหแป๊กอีกแล้ว เหมือนเหมือนเม็ดเปาะแปะเลย อือหือมีเนื้อแบบ อืม ถึงจะน้อย แต่มันก็ยังไม่หมดง่ายๆนะ อ่า อ่าสำหรับนี้ครับผมก็ต้องขอจบคลิปนะครับ กับกับกับการแบบบุกตู้เย็น <laughs> นะครับสำหรับนี้ครับก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดน้ำมันนี้ต้องขอตัวบ๊ายบายสวัสดีครับ